มาครับสวัสดีครับพี่น้อง เตรียมตัวไปเฮ็ดงานมื้อนี้ เอางานยามแลง ได้กับข้าวแจกไหม สามอย่าง อันนี้อย่าง โอ้ยำปูม้าโอ้ได้กับข้าวมาสองอย่าง กินก่อนไปทำงาน บ่มีอย่างหลายครับ
ไม่ใส่ถ้วย
ใส่นี่ก็ได้ มามาครับกินข้าวนำกัน เอานี่แกะเอายำปูม้า เวลาเป็ดกับแกงฟักทอง เอางานดึกครับวันนี้ เมียก็ไปนำ ไปเฮ็ดงาน แรง เฮ็ดงานออฟฟิศแล้วเฮ็ดงานยามแลงกับผัวอยู่ โอ้เขากินกับเกี๊ยมเลย นะครับ
คือแบบว่าจะซื้อมากินกับแกล้มเนี่ยเดี๋ยวกิน
ลาบเป็ดลาบเป็ดมาเนี่ย ซื้อมาตลาด เสียบบูล่ะ
ร้านประจำ จากราคายี่ซื้อจนราคายี่สิบบาทตอนนี้สามสิบบาทอะ
ก็ข่อยนี่ ยำปูม้าครับยังไม่กินครับยัง
ไม่กิน
เอาไปกินเล็ดเอาไปกินเล็ดเอาเขาว่าเอาน้ำปลาเท่านั้น มาเฮ็ดงานเดี๋ยวจะกินแล้วครับ <coughs> มีเวลาเฮ็ดกินกับ
อย่าง
กับข้าวแจ๊ะนี่นะ
ช่วงปิดเทอมหยุดสองเทอม
อาหารแจ๊ะ
ถ้าเปิดเทอมกินไม่ได้นะอย่างเงี้ย
ครับ เติมพลังก่อนไปเฮ็ดงานมานี่ อ๋อ มากินนำกันครับ ผมได้เฮ็ดงานกลางคืนครับ ต้องเติมพลังสิล่ะครับ ครับอยู่กรุงเทพบ่แน่บ่นอนครับ บ่ได้กิน ง่ายๆเลย คือบ้านเรา มีเวลาให้กินพร้อมหมดแล้วครับ แต่มื้อใดบ่หยุดเลิกตะเวนเนี่ย
ถ้าเด็กอยู่ก็ต้องทำกิน
ลาบมันนี่เค็มคนนะ ใส่บักนาวด้วยวะ
ฟักทองอร่อย ร้านเขาอะ
หนัว อืมนั่นเลยแบบเดียว
ไอ้ร้านของเราถูก มันทำความถูก
เออปูม้ามาลอง
ยำ
จะบาทนะ
หกสิบบาท สองตัว เป็นไง
แบบ กับแก้มพอดีเลยนี่ <coughs> เลิกจากทุ่มมาเนี่ย สอดแก้ม
เขาบอกพี่กี้ว่าเขาไปด้วยนะ พี่กี้บอกไปที่ละสอดแจ้ง ไม่รู้เป็นอย่างไรรุ่งเช้าของมันเฮ็ดงาน
เที่ยวกลางคืน เป็นเด็กเด็กกลางคืนมาเนี่ย
ชอบเขาแบบมันดี แต่ฟักทองชิ้นใหญ่ไปหน่อย
เติมพลังไปหลายๆ ระเบิด งานบ่ไหว ไหนชื่อส่งมาแล้ว
ต้มเมื่อ ชิ้นใหญ่เกิน
ฟักทองบ่ต้องนี่เลย มาเห็ดกินหน่อยบ้านเขาเลยเขาเห็ดขายเนาะ
เซเดี๋ยวนี้ขึ้นราคาสามสิบบาท จากซื้อยี่สิบบาท
ธรรมดา เศรษฐกิจทั้งที เติมพลังก่อน ครับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับเดี๋ยวกินข้าวเดี๋ยวกินไปเฮ็ดงานแล้วครับสวัสดีครับ